สวัสดีครับ ผมเป้มอเตอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิว รถยนต์ยอดฮิตนะครับ TOYOTA SOLUNA VIOS ปี สองพันแปด นะครับผม ตัวนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า E Auto ปี ศูนย์แปด รถบ้านเดิมมือเดียวออกห้างนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกพัน กิโล รถบางเดิมรอบคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ คันนี้ผมรับประกันให้ เอาไปไม่พอใจไม่ว่าเงื่อนไขใดๆก็ตามนะครับ เมียด่า ทะเลาะกันกับลูก ทะเลาะกันกับเมีย ทะเลาะกันกับสามี ทะเลาะกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมคืนเงินให้นะครับ ผมคืนเงินให้ภายใน สิบห้า วันนะฮะ เอาไปไม่ว่าเงื่อนไขอะไรใดๆยังไงก็ตามนะครับ ถ้าไม่พอใจ คืนเงินให้ภายใน สิบห้า วันนะครับ อ่ะ มาดูกัน ทำไมเราถึงกล้ารับประกันนะครับ มันต้องมีแต่คนวิกลจริตเท่านั้นที่จะเอารถคันนี้มาคืนนะครับ นี่ครับผม คนประเภทไหนที่ได้รถคันนี้ไปแล้วจะเอาคืน ผมก็อยากรู้อยากดูเหมือนกันนะฮะ เรารับประกันให้ขนาดนี้ สิบห้า วันนะฮะ เอาไปบอก เอ้ย โดนย้อมแมวมา เอามาคืนครับ เอาไปบอกนู่นนี่นั่น ไม่ว่าเงื่อนไขใดๆอะไรยังไงก็ตามนะฮะ เรารับคืนรับจบให้หมด นะฮะ ดูกันเลยว่าคนประเภทไหนถึงจะกล้าเอารถแบบนี้มาคืนนะฮะ เจ้าของออกรถใหม่นะครับ นี่บัวชัวยังอยู่เลย บัวชัวยังอยู่เลย โดนไฟฟ้าเข้าไปให้นะฮะ ขาย Vios ทิ้งเลยนะครับ โดนไฟฟ้าเข้าให้นะฮะ ขาย Vios ทิ้งเลย มาดูความสวยงามของรถคันนี้กัน น็อตเดิมรอบคันไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นี่ นะฮะ ตะเข็บไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดนะฮะ ผมยังไม่เปิดเลย ผมเห็นสภาพผมไม่เปิดตะเข็บเลยนะฮะ ดูรอบคันกัน ตะเข็บไม่มีเปิดเลยนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเลย แม้แต่ผมเองผมยังไม่เปิดเลย ผมดูสภาพผมรู้แล้ว ไม่ต้องเปิดให้เสียเวลานะฮะ ดูนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันกับออกศูนย์แม้กระทั่งสติกเกอร์ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ยังอยู่นะฮะ สังเกตครับท้ายเดิมเดิมยิ่งกว่าเดิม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 มีแค่รอยใบไม้เข้าแค่นั้นนะครับ ใหม่กิ๊บสวยใสไร้ตำหนิ นี่ครับผมท้ายเดิมมีแค่เศษฝุ่นเข้าเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ ใสๆอย่างนี้หาได้อีกที่ไหนนะฮะ ผมเองจับ Vios มา สี่สิบห้าสิบ คันยังไม่เคยเจอสภาพนี้ผมบอกไว้เลยนะฮะ พ่อค้านี่ลูบปากเลย ก่อนหน้านี้ติดต่อกันมาหลายคนบอกไม่มั่นใจไม่เป็นไร ผมไม่ขายพ่อค้าผมขายลูกค้าเลยก็แล้วกันนะครับ อยากขายไวๆในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ รับได้ค่อยโทร รับไม่ได้ไม่เป็นไร เก็บไว้ใช้ยังคุ้มนะครับ เก็บไว้ดูต่างหน้าก็ยังโอเคนะฮะ รถเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะ ดูห้องเครื่องกันนะฮะ ก่อนหน้านี้ปีศูนย์แปดผมขายไป หกหมื่นสองพัน ยังมีเลยครับ บอกไว้เลยปีศูนย์แปดนะ ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนๆผมในเฟซหรือในไลน์อ่ะ ดูเลย เอ่อ ปีศูนย์แปดเนี่ย ราคา หกหมื่นสองพัน ผมก็ขายมาแล้วนะ Vios เนี่ย ขายเยอะมาก แต่มันไม่ได้อย่างนี้สิ มันได้อย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ เนี่ย รอยมาร์กเดิมโรงงานนะ รอยมาร์กเดิมโรงงานนะครับ ตัวหนังสือเดิมโรงงานนะ ตัวหนังสือเดิมโรงงานนะ ไมล์ที่วิ่ง หนึ่งแสนหกพัน กิโล เป็นไมล์ที่วิ่งภายในจังหวัดกรุงเทพมหานครเท่านั้น ไม่เคยออกต่างจังหวัดเลยรถคันนี้นะครับ ดูสภาพเขาสิ ดูสภาพเขานะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อ เดิมๆ ตรงนี้มีเคยถอดนะครับ ถอดล้างแผงแอร์จากศูนย์นะครับ รถคันนี้มีประวัติศูนย์นะ แต่ว่าคานหน้าเดิมๆ ไม่เคยทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เดิมๆ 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 เลยนะฮะ นี่ครับ เดิมทุกอย่าง ถ้าไม่เดิมก็คือมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็ยางนะครับ ที่ทำมาจากศูนย์แค่นั้นเองนะฮะ เดิมนะครับ น็อตไม่ได้แกะไม่ขยับเลย ไม่มีสัมผัสเลยด้วยซ้ำ ไม่มีสัมผัสประแจเลยในชิ้นส่วนที่มันไม่ควรจะต้องสัมผัสนะ เนี่ย ดูนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถามใจตัวเองดูว่าแพงไหม ถ้าคิดว่าแพงผ่านได้เลย ผ่านผ่านผ่านแล้วไปเอาคัน หกหมื่น กว่าบาทของผมนะฮะ ถ้าคิดว่าคันนี้โดนใจติดต่อเข้ามา ศูนย์แปดสามสามสองหกสี่สามสามสอง รถไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลเท่านั้น ย้ำว่า หนึ่งแสนหกพัน กิโลไม่มีกลับไม่มีย้อม เพราะถ้ากลับถ้าย้อมศูนย์ก็ต้องเป็นคนทำ เพราะว่ารถคันนี้เช็คศูนย์มาตลอด ประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะนะฮะ ประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ เช็คประวัติที่ศูนย์ดูได้เลย คิว ซี Part เนี่ย ผ่าน Toyota Motor มาแล้วถามว่าผมจะกลับจะย้อมยังไงมันทำไม่ได้หรอกครับ เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโล มือเดียวออกห้างซื้อสดมานะครับ สภาพนี้ หนึ่งใน หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ หนึ่งใน หนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะ หนึ่งใน หนึ่งพัน ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าไม่ได้สภาพนี้แน่นอน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคิดว่าชอบใจรับได้ ศูนย์แปดสามสามสองหกสี่สามสามสอง ดูรถรามคำแหงซอยมิสทีนครับผม